สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้นะครับ องค์ละ 1,000 นะครับ องค์ละ 1,000 นะครับ ดูหน้าพระก่อนได้นะครับ เพราะว่าผม 1,000 นี่สำหรับ ผมถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่า ช่องอื่นเพจอื่นเขาน่าจะขายแพงกว่านี้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันดีกว่านะครับ นี่เลยเอานี่ละกันนี่ครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ เป็นพระปิดตางาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตางาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ แกะมือด้วยนะครับ นี่นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ เท่าเหรียญ10นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ ซื้อหลายๆองค์ต่อรองกันได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ นะครับ นี่นะครับ เช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ ปิดตาหลวงพ่อเดิมงาแท้นะครับ รับประกันงาแท้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับเลี่ยมโบราณเก่านะครับ อันนี้นะครับ 1,000 บาทพอนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับ นี่ครับ จะเป็นแม่นางกวักนะครับ นี่นะครับ เป็นงาแท้นะครับ นี่นะครับชำเก่าแล้วนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ แม่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ เทียบเหรียญ10ให้ดูนะครับ ใหญ่หมดทุกองค์นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5นะครับ นี่นะครับ องค์ที่5นะครับ นี่นะครับ เทียบเหรียญ10ให้ดูนะครับ องค์ที่5นะครับ นี่นะครับ ศิลปะสวยงามนะครับ กวักสูงอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ EP นี้นะครับ องค์ละ 1,000 บาททุกองค์นะครับ ส่งฟรีนะครับ ซื้อหลายๆองค์ต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เอากำไรเยอะอะไรนะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับ แม่นางกวัก งานะครับงาแท้นะครับ ทันยุคหลวงพ่อเลยนะครับนี่นะครับ เป็นงาแท้นะครับรับประกันนะครับหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ นี่นะครับแม่นางกวักนะครับ1,000 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับใครชอบศิลปะแบบไหนนะครับ ทักมาได้โทรมาได้เลยนะครับนี่นะครับเทียบให้ดูเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับ นี่นะครับแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับ นี่นะครับเทียบขนาดให้ดูนะครับนี่นะครับ 1,000 บาทครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับเทียบให้ดูนะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับมีรอยจานด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับปิดตางาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสี่กรนะครับปิดตาสี่กรครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับนี่นะครับเป็นตลับ เงินนะครับนางพญานะครับพิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่นะครับพร้อมตลับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับเจ้าของเขาใส่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เนื้อจัดมากนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่9นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับ องค์ที่10นะครับเอาเป็นนี่ดีกว่าเหรียญร5เหมือนเดิมนี่ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่นะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเนื้อเงินแท้นะครับ 1,000 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับนี่นะครับเนื้อเงินแท้นะครับ รับประกันนะครับเนื้อเงินแท้เลยนะครับ ไม่ใช่เงินนะครับคืนเต็มเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับใครชอบผิวพรรณแบบไหนนะครับ <coughs> จัดไปเลยนะครับนี่นะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ 1,000 บาทครับผมนี่นะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแท้นะครับนี่นะครับ เนื้อเงินแท้นะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ 1,000 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับอีก1องค์นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ เนื้อเงินแท้นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ พร้อมตลับขึ้นคอให้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับตลับไมคอนก็ใบละเกือบ200แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับจะเป็น พระกิ่งเนื้อเงินนะครับนี่นะครับกิ่งราชการเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินนะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับเป็นกิ่งราชการนะครับองค์นี้องค์ที่14นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับนี่นะครับอีก 1,000 นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับกิ่งราชการเนื้อเงินนะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ใครพลาดแล้วพลาดเลยนะครับราคาแบบนี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่16นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับ 1,000 บาทนะครับกิ่งแต่งนะครับเนื้อนวะนะครับนี่นะครับ ผิวพรรณยัง ตามซอกนะครับนวะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับมีรอยจานด้วยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับนี่นะครับ เนื้อนวะนะครับกิ่งอุ้มบาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับนี่นะครับ สวยมากสวยมากนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่17ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์พนมมือนะครับนี่นะครับ เป็นพิมพ์พนมมือนะครับองค์นี้องค์ที่18นะครับ EP นี้นะครับองค์ละ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ ซื้อหลายองค์ต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับลดได้นิดๆหน่อยๆนะครับแบ่งทางกันนะครับแบ่งปันกันนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19นะครับนี่องค์นี้องค์ที่19ถือตาลปัตรนี่สุดคลาสสิกนะครับ เนื้อนวะนะครับ 1,000 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับนี่นะครับแก่ทองนะครับ นี่นะครับนวะจะแบบ ครบทุกเขาเรียกว่าอะไรนะสูตรเขาจะมีทุกมวลสารนะครับ ที่ผสมไปก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับ ทุกอย่างนะครับของโลหะสัตตะโลหะนะครับ รวมกันเรียกว่านวะนะครับแล้วแต่องค์พระจะไปเจอแก่อะไรนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแท้นะครับองค์นี้องค์ที่20นะครับ เหรียญพระแก้วมรกตเนื้อเงินแท้นะครับ 1,000 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับอีก1องค์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ 1,000 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่22นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญร5นะครับ เหรียญเสด็จเตี่ยร5นะครับด้านหลังเป็นพระไพรีพินาศนะครับร116นะครับเนื้อเงินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่22นะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับนี่นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อเงินนะครับรับประกันให้เลยนะครับว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับคล้องขึ้นคอได้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่23นะครับ นี่นะครับมาพร้อมกรอบไมคอนสวยๆเลยนะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญร5นะครับ ที่ระลึกนะครับเนื้อเงินอีกเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่24นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับจะเป็นพระสมเด็จแล้วนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่25นะครับเป็นพิมพ์เจดีหรือพิมพ์ใหญ่เนี่ยนี่นะครับองค์นี้องค์ที่25นะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับเนื้อนะครับตุบตับตุบตับนะครับ นี่นะครับ ให้ดูเลยนะครับด้านหลังนะครับ อ้าวจับโฟกัสไม่ถูกไปแล้ว นี่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่26นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อ๋อเมื่อกี้เป็นพิมพ์เจดี นี่พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่26นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ เนื้อขึ้นไข่เลยนะครับเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยนะครับมวลสารชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่26นะครับ นี่นะครับมีแร่มวลสารด้วยนะครับ 1,000 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่26นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่27นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีก1องค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่27ครับ 1,000 บาทครับ นี่ครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับนี่นะครับ <coughs> เนื้อมันมากเนื้อตุ๊บตับจริงๆนี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่29นะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับเป็นพิมพ์เจดีอีก1องค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับ 1,000 บาทครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับพิมพ์ใหญ่อีก1องค์นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับ นี่นะครับ ใครชอบนะครับพระสไตล์นี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับ นี่นะครับ <coughs> องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้องค์ที่31นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับจะเป็นพระ นี่นะครับเป็นพระบูชานะครับคล้ายๆพระชัยนะครับเก่ามากแล้วนะครับ 1,000 บาทนะครับ <coughs> นี่นะครับ หน้าตัก นี่นะครับหน้าตัก2นิ้ว2นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับหน้าตัก2นิ้วครึ่งนะครับเป็นพระชัยนะครับ เนื้อออก นี่นะครับเก่ามากแล้วครับ เหลืองอมเขียวแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นพระชัยนะครับนี่นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวแล้วนะครับ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับนี่นะครับ นี่นะครับให้ดูก้นดินไทยนะครับ นี่นะครับเทหนาๆเลยนะครับก้นดินไทยนะครับ นี่นะครับเทหนามากนะครับนี่นะครับ โอ้โห องค์นี้องค์ที่32นะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับ จะเป็นพระ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ หน้าตักนะครับ หน้าตักประมาณ5นิ้วนะครับหน้าตัก5นิ้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตัก5นิ้วนะครับ โอ้กล้องมือถือล้นเลยนะครับ ต้องถือแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ หน้าตัก5นิ้วนะครับ เนื้อเก่ามากแล้วนะครับ 1,000 บาทพอนะครับ นี่นะครับ ขายเอาใจพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ นี่นะครับ ออกปี 2500 นะครับ วัดหนองโพนะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดินไทยนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ